อบจให้สิทธิ์เฉพาะอบจ ทีนี้ใครก็ใช้ไม่ได้นะเพราะต้องเป็นพนักงานสังกัด
เรากู้เพิ่มอีกสองได้ บ้านหลังสองได้ไหมสมมติเราเดิมเนี่ยผมสมมติว่าผมเป็นรพสต
อะไรนะ ครับ
ผมแล้วผมกู้กู้ในกระทรวงใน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 นามที่ที่เดิม
เดิมที่เดิมที่เดิม
สาธารณสุข
อ่าแล้วพอผมมาอยู่อบจปุ๊บเนี่ย
จริงสองล้านก็ไม่ต้องใช้ก็ได้
อืม
แต่เดี๋ยวดอกเบี้ยตั้งต้นอะดอกเบี้ยตั้งต้นอะมันจะบวกมันจะบวกเพิ่มไปสองบาท
เออ
มันจะบวกเพิ่มไปอีกสองบาท
นี่เดี๋ยวกู้ไปปลูกรีสอร์ท
<laughs> ผู้ที่สอนเราก็ดี
นี่ก็ทำรีสอร์ทอยู่
ถ้าอย่างนี้คลังต้องแล้วมีหนี้สินติดมายังไงอะไรไงสมมติอะถูกไหมมันต้องมีข้อมูลนี้ก่อนแล้วเราแล้วแล้วเราจะเพิ่มวงเงินจะได้จะได้คุยกับแบงค์เขาได้ถ้าอยู่ดีเราก็บอกว่าเดี๋ยวเพิ่มเป็นสามร้อยเลยอย่างเงี้ยมันก็
เออ อ๋อไม่ถึงแล้วครับไม่ถึงแล้ว
เอ๊ะเขา พูดถึงนะ
อ่า
หมายถึงว่าข้อมูลเรายังไม่รู้เลยว่ารพสตเข้ามายังไงถามร้านเนี่ยถ้าเกิดมันไม่พอ มันไม่พอเราจะได้ได้ดูแล
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่
ตอนนี้เหลือประมาณสักสิบกว่าล้าน
มันก็เหมือน
อ๋อเหลือแค่สิบกว่าล้าน
ใช่ นี่ขนาด
เพราะว่า
มีการหมุนเวียนนะรับชำระทุกเดือนนะมันมันจะมากู้กันทุกเดือน
อืม
มาเพิ่มบ้างมาอะไรไอ้คนเก่าที่เรื่อยๆกันนะ
เพราะมันมันเป็น แล้วรพสนี่
อืมมันก็เหมือนกับมันก็ยันยันของมันอยู่นี่พอรับไอ้เรา
มันต้องเห็นข้อมูลเขาก่อน
พอรับรพสตมาปุ๊บเนี่ยมันโอ้โหเป็นเป็นก้อนใหญ่ก้อนใหม่เลยนะ
แล้วแล้ววันนี้เรา เราจะได้เพิ่มวงเงิน เพราะไอ้ไอ้การทำไอ้ตรงนี้มันก็เหมือนทำสวัสดิการให้ให้
ให้ลูกจ้างให้
ใช่การลูกจ้างนะใช่ดอกเบี้ยถูกครับ
ให้ให้เจ้าหน้าที่ เขา
ครับส่วนลูกจ้างโดยชั่วคราวอะไรไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ครับอันนี้ไม่ได้ ส่วนใหญ่ลูกจ้างชั่วคราวก็รายได้ก็ไม่ถึงเกณฑ์ที่จะปล่อยแต่ที่จะ
ไม่มีโปรโมชั่นอื่นมีเลยเหรอก็ ลงไปอีกนิดไม่มีโปรโมชั่นเออลูกจ้าง
อ๋อไม่ได้
ภารกิจลูกจ้างชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ได้ครับไม่มี
อ่ะคนรู้มากันเลย อันนี้ เช็คความรู้ไม่อยาก
ผมเซ็นงานทุกวันนะผมรู้ตัวเองว่า
ก็เห็น
เอ๊ะแต่ละวันผมเซ็นไม่เหมือนเดิม
อ่ะคุยต่อเรื่องอ่ะคุยเรื่องนี้ต่อเลย
ก็คืออย่างนี้คือโดยโดยเฉลี่ยโดยโดยทั่วไปเนาะ หน่วยงานหนึ่งเนี่ยก็จะมีคนกู้ประมาณสักแปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยเลยไม่ไม่ค่อยผิดพลาด
ใช่ใช่ส่วนใหญ่จะกู้
ประมาณสักแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็เราก็คูณไปได้เลยสมมติอันนี้มีมีประมาณเท่าไหร่นะร้อยคนเนาะเลขกลมๆคือตัวเลขแบบพื้นฐานแบบต่ำสุดเลยนะแบบต่ำสุดเลย
แปดสิบ
อันนี้รพสต ก็ประมาณร้อยคนรับมาร้อยคนเนาะตัวเลขกลมๆเราตีเฉลี่ยถ้าขั้นต่ำแปดสิบเปอร์เซ็นต์ในการกู้นะซึ่งส่วนใหญ่ทุกหน่วยงานเนี่ยขั้นต่ำแปดสิบถึงเก้าสิบกว่าด้วยซ้ำเนาะอันนี้เราตีอัตราเอาล้านหนึ่งล้านหนึ่งก็แปดสิบล้านเข้าไปละ
ใช่ส่วนใหญ่
นี่คือขั้นต่ำนะบางคนมีพ่วงบ้านไปอีกหลังหนึ่งเนาะ บาทละบ้านหลังนึงก็สองล้านกู้สวัสดิการที่เอาไปใช้อะไรก็ได้ล้านหนึ่งบ้านอีกสองล้านก็เป็นสามล้านแล้วเนาะคนหนึ่งอ่ะ แต่นี่ผมตีให้ขั้นต่ำก็คือล้านเดียวนั่นเองนะคือต่ำสุดแล้วเนี่ยล้านหนึ่งเนี่ย